รัสเซียเอาคืน จ่อยึดทรัพย์ G7 83,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สถานการณ์ล่าสุดของการพัฒนาความขัดแย้งศึกตัวแทนยูเครนนะคะ การตัดสินใจของ G7 ในการใช้ทรัพย์สินของรัสเซียที่ถูกยึดมาเพื่อความต้องการของเคียฟนั้นผิดกฎหมายสากลชัดเจน คนพูดเรื่องนี้ย้ำเรื่องนี้ก็คืออนาโตลี อันโตนอฟ เอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสหรัฐ เขาตั้งข้อสังเกตว่าเงินกู้ที่เสนอโดย G7 สำหรับยูเครนนั้นมีหลักประกันด้วยการใช้เงินที่ถูกขโมยจากรัสเซีย มันบ่งบอกว่าสหรัฐได้บังคับให้ประเทศบริวารของตนต้องรับผิดชอบ กลายเป็นขโมยครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ และมีแรงจูงใจทางการเมืองชัดเจน เพื่อสนับสนุนระบอบการปกครองที่ทนทุกข์ทรมานในเคียฟ ไม่สนใจชะตากรรมของชาวยูเครนธรรมดาคนธรรมดาที่เสียชีวิตไปหลายพันคนในสนามรบ ทูตยังย้ำอีกนะคะว่านี่ไม่ใช่การกู้ยืมเลย แต่เป็นการโกหกแบบธรรมดา และเงินมันจะสูญหายไปในก้นบึ้งของงบประมาณของเคียฟ ด้วยอิงจากการโจรกรรมและการยักยอกเงิน โอ้พูดแสบค่ะ บางทีเราควรเพิ่มสัญญาที่ทำกำไรให้กับอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศของอเมริกา บางทีนี่อาจเป็นความปรารถนาของวอชิงตัน ที่จะชดเชยความล้มเหลวทางเศรษฐกิจด้วยการฉีดยาเข้าไปในธุรกิจอาวุธของชาติตัวเองเพิ่มเติม แน่แสบสอง เอกอัครราชทูตรัสเซียได้ตั้งข้อสังเกตไว้อย่างนั้นนะคะ แต่ละคำเนี่ยแสบๆทั้งนั้น ผู้นำ G7 ในการประชุมสุดยอดที่อิตาลีเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน ก่อนหน้านี้ได้บรรลุข้อตกลงที่จะจัดสรรเงิน 50,000 ดอลลาร์สหรัฐให้กับยูเครน เอามาจากผลกำไรจากเงินแช่แข็งทรัพย์สินของรัสเซีย แล้วก็บอกว่าจะเอามาจนถึงสิ้นปีนี้ แต่บางกระแสบอกว่าจะส่งเงินจำนวนนี้ให้ยูเครนภายในเดือนกรกฎาคม วันที่ 16 มิถุนายน 2567 สำนักข่าวสปุตนิกรายงานว่าการยึดทรัพย์สินของรัสเซียโดยกลุ่มประเทศ G7 อาจทำให้พวกเขามีต้นทุนที่จะต้องเสียไปเกือบ 83,000 ล้าน US ดอลลาร์ จากเงินลงทุนในเศรษฐกิจรัสเซีย นั่นก็คือ G7 ทั้งหลายก็ได้เคยมาลงทุนอยู่ในรัสเซีย แล้วก็มีทรัพย์สินทั้งในธนาคารแล้วก็อสังหาริมทรัพย์และสินค้าอื่นๆอยู่ในรัสเซียไม่น้อยเลยนะคะ จากการคำนวณปริมาณการลงทุนโดยตรงของสมาชิก G7 ในเศรษฐกิจรัสเซียตอนสิ้นปี 2565 ซึ่งจริงๆ ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลที่ยืนยันชัดเจนนะคะ แต่เขาประเมินเอา มูลค่าประมาณ 82.8 พันล้านดอลลาร์ หรือ 82,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นักลงทุนรายใหญ่ที่สุดในเศรษฐกิจรัสเซียก็คือสหราชอาณาจักรค่ะ ตามข้อมูลล่าสุด มีทรัพย์สินอยู่ในรัสเซียประมาณ 18,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อังกฤษสหราชอาณาจักรตัวตึงนะคะ แค่คนเดียว ถ้ารัสเซียจะยึด จะได้คืนตั้ง 18,000 กว่าล้านเชียวนะ ถัดมาคือเยอรมนี 17,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ฝรั่งเศส 16,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อิตาลี 12,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐแน่สำหรับการลงทุนบริษัทอเมริกันในเศรษฐกิจรัสเซียนะคะ มีมูลค่าน้อยกว่าเพื่อนกว่าคนอื่น 9,600 ล้านดอลลาร์ ญี่ปุ่น 4,600 ล้านดอลลาร์ แคนาดาลงทุน 2,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เห็นไหมคะ รวมๆกันแล้วมันเกิน 83,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยซ้ำ และการที่จะเอาเงินผลประโยชน์จากเงินที่แช่แข็งของรัสเซียที่ยึดไปน่ะ เอาไปจ่ายหนี้แทน เพราะว่าบอกว่าจะให้ยูเครนกู้หนี้ มันเกินนะคะ ให้ 5,000 ล้าน แต่รัสเซียจะยึดมา 80,000 กว่าล้านล้าน จากการที่ G7 จะให้ยูเครนกู้ 50,000 ล้าน แต่รัสเซียจะยึดคืน 80,000 กว่าล้าน ไม่ขาดทุนนะคะ ยึดแล้วยึดเลยไม่คืนด้วย เพราะมีความชอบธรรมเนื่องจากมันผิดกฎหมาย เงินตัวนั้นก็จะมาชดเชยความเสียหายของธุรกิจของรัสเซีย เหมือนกับที่รัสเซียได้ยึดทรัพย์ 3 ธนาคารสหรัฐไปแล้ว ศาลสูงของรัสเซียตัดสินมีความผิดจริง หนีไม่พ้นค่ะ ยึดเรียบไปแล้ว 3 ยังมีอีกหลายรายนะคะ G7 มาอีก รัสเซียก็เตรียมจัดหนักเช่นกัน ในแถลงการภายหลังการประชุมสุดยอดของ G7 นะคะ เขาจัดที่อิตาลีเมื่อวันศุกร์นี้เอง กลุ่มประเทศ G7 ยืนยันอย่างเป็นทางการนะคะว่าตั้งใจจะให้เงินกู้กับยูเครน 50,000 ล้านดอลลาร์ภายในสิ้นปีนี้ เพื่อชำระคืนจากรายได้ของสินทรัพย์รัสเซียที่ถูกแช่แข็ง ป่าก็บอกว่าเอาแค่ส่วนต่างจากรายได้ดอกเบี้ยที่แช่แข็งรัสเซีย มันก็ขโมยอยู่ดีล่ะค่ะ เพราะว่าดอกเบี้ยหรือรายได้จากสินทรัพย์ของรัสเซียก็คือของรัสเซีย แล้วก็อ้างว่าเอามาชดเชยยูเครน ใครใช้ให้คุณให้กู้ ใครให้กู้คนนั้นก็รับผิดชอบไปสิคะ มันคุ้นๆเหมือนเหตุการณ์ในเมืองไทยยังไงเนาะ ให้คนอื่นกู้แต่ให้ประเทศไทยใช้หนี้แทน อะไรเหล่านี้เป็นต้น กลุ่มประเทศสหภาพยุโรปและกลุ่ม G7 ระงับเงินสำรองเงินตราระหว่างประเทศเกือบครึ่งหนึ่งของรัสเซียประมาณ 300,000 ล้านยูโรนับตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการพิเศษทางทหารของรัสเซียนั่นคือเงินทรัพย์สินของรัสเซียส่วนใหญ่ฝากที่นี่ฝากที่ยุโรปเขาเรียกตัวกลางคือยูโรเคลียร์ค่ะ ยูโรเคลียร์นี่แหละค่ะที่จะโดนฟ้องยับ ทำไมรัสเซียจะไปฟ้องในยุโรปให้เมื่อยตุ้ม ไปฟ้องในทั่วโลกนี้เลยได้หมดเลยตามกฎหมายสากลในการประกอบธุรกรรมทางธุรกิจ ในกฎหมายสากลมันมีอยู่แล้วรัสเซียอาจจะไปฟ้องที่ประเทศจีนก็ได้ฟ้องที่อิหร่านก็ได้ฟ้องที่อินโดนีเซียก็ได้แพ้อย่างเดียวค่ะ ถ้ารัสเซียฟ้องขึ้นมาแต่ฟ้องหรือไม่ฟ้องจะยึดทรัพย์ 83,000 กว่าล้านก็คุ้มค่ากับที่ถูกยึดไปแล้ว ประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซียกล่าวว่าเป็นไปไม่ได้เลยหากมีการยึดทรัพย์สินของรัสเซีย โดยประเทศตะวันตกจะไม่ได้รับโทษใดๆกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียก็เรียกร้องนะคะให้อายัดสินทรัพย์ยุโรปตอบแทนเพื่อตอบโต้การโจรกรรมแบบซึ่งหน้า คนพูดอย่างนี้ก็คือสเกลาฟรอฟค่ะรัฐมนตรีต่างประเทศตัวตึงได้เป็นรัฐมนตรีอีกสมัยหนึ่งแล้วเผชิญหน้าปะชะดะกับตะวันตก ไม่สนใจไม่หวาดเกรง เขาเตือนว่า รัสเซียจะตอบโต้หากเงินสำรองถูกยึด มอสโกยังมีทางเลือกที่จะไม่คืนเงินที่ประเทศตะวันตกเก็บไว้หรือลงทุนในรัสเซียทั้งหมดได้ มันจริงๆแล้วมันเยอะกว่านี้นะคะ ตอนนี้จะหนียังไงก็หนีไม่ทันแล้วล่ะเพราะรัสเซียสามารถสั่งอายัดได้ก่อน การตอบโต้ของรัสเซียต่อมาตรการคว่ำบาตรและการยึดทรัพย์ของรัสเซียของสหรัฐและตะวันตกมันเพิ่งเริ่มค่ะ และจะยกระดับแรงขึ้นเรื่อยๆเท่ากับทำให้รัสเซียมีความชอบธรรมในการเทดอลลาร์อย่างถึงที่สุดด้วย พอดีปีนี้รัสเซียเป็นประธานบริกส์ซะด้วยเลยเป็นเวทีแห่งการชี้แจงข้อเท็จจริงเบื้องหลังสงครามตัวแทนยูเครนและบทบาทที่แท้จริงของสหรัฐในการตั้งเป้าทำลายล้างรัสเซียไม่ได้เพิ่งเริ่มตอนที่รัสเซียเปิดปฏิบัติการพิเศษทางทหารมันเริ่มมานานแล้ว หวังยึดครองทรัพยากรของยูเครนแบบเบ็ดเสร็จ อันนี้ก็ปูดโดยสวสหรัฐเองนะคะบอกว่าจะยอมให้รัสเซียมีอิทธิพลเหนือยูเครนไม่ได้เพราะยูเครนมีทรัพยากรตั้ง12ล้านล้าน US ดอลลาร์นั่นเปิดเผยอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่เลยค่ะ นั่นก็คือหวังยึดครองทรัพยากรยูเครนแบบเบ็ดเสร็จ กระแสการตอบรับการเข้าบริกส์วันนี้ก็คึกคักยังไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะ สมาชิกบริกส์หลายประเทศต่างปฏิเสธเข้าร่วมการประชุม G7 ที่ลงมติยึดทรัพย์รัสเซียด้วย เรียกว่าประเทศผู้เป็นมิตรรัสเซียไม่เข้าร่วมค่ะก็คงเหลือแต่ประเทศที่ไม่เป็นมิตรรัสเซียก็คงตอบโต้กลับอย่างเหมาะสมในที่สุด สมรภูมิในสงครามเศรษฐกิจระหว่างมหาอำนาจขั้วเดียวกับพันธมิตรโลกหลายขั้ว จะเป็นไปอย่างดุดัน ตึงเครียดงวดเข้าไปทุกที สงครามล้างหนี้ของสหรัฐและตะวันตก จึงไม่อาจหลีกเลี่ยงค่ะ และชัยชนะทางทหารจึงเป็นเรื่องจำเป็น เพื่อชี้ขาดผู้คุมกฎใหม่ จัดระเบียบโลกใหม่ หลังสงครามใหญ่ที่กำลังจะมาถึงค่ะ เพื่อให้การสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย ได้มีโอกาสทำงานเพื่อรับใช้ประเทศชาติและประชาชนไทย ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาให้การสนับสนุนเรา บริจาคตรงเข้าบัญชี สมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี 302-298-9848 ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ